ไปต่อกันที่จังหวัดสงขลานะคะ ทางด้านพาณิชย์ออนทัวร์จังหวัดสงขลาค่ะ เขาได้เดินหน้าช่วยลดภาระค่าครองชีพ พร้อมกับเปิดจุดจำหน่ายมะนาวราคาถูกที่ตลาดนัดรถไฟจะนะอำเภอจะนะค่ะ ที่ตลาดนัดรถไฟจะนะอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะคะสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสงขลาได้มีการจัดงานพาณิชย์ลดราคาออนทัวร์ทั่วไทยครั้งที่สามค่ะพร้อมยกขบวนสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นมาอย่างครบครันทั้งเนื้อหมูเนื้อไก่ข้าวสารน้ำมันน้ำตาลทรายมาจัดจำหน่ายในราคาประหยัดที่ลดราคาถึง สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม
ครับ
นะคะถือว่าลดครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะเพื่อที่จะช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนโดยหมูเนื้อแดงกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบบาทน่องไก่สดกิโลกรัมละหกสิบบาทส่วนน้ำตาลทรายค่ะจำหน่ายเพียงสิบห้าบาทเท่านั้นและน้ำมันพืชจำหน่ายเพียงสี่สิบบาทค่ะโดยจัดจำหน่ายเป็นรอบๆนะคะตามบัตรคิวค่ะ
ทางด้านท่านพาณิชย์จังหวัดสงขลาครับนางสาวฉัตรสุดาชุมแสงท่านก็เปิดเผยว่าการจัดงานในครั้งนี้ครับยังมีสินค้าสำคัญที่น่าจับมาจัดจำหน่ายด้วยนะครับนำมาเป็นพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือมะนาว
อืม ค่ะ
นี่แหละครับซึ่งตามท้องตลาดเนี่ยมีแนวโน้มราคาปรับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องตามกลไกตลาดเป็นผลจากสถานการณ์น้ำแล้งนี่แหละครับในแหล่งเพาะปลูกหลักบริเวณทางภาคกลางโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสงขลาก็นำมะนาวพันธุ์แป้นรำไพ
ค่ะ
ขนาดเบอร์ห้ามาจำหน่ายในราคาสี่ลูกสิบบาทครับเฉลี่ยลูกละ
โอ้
สองจุดห้า บาทนะครับสองบาทห้าสิบตังค์นั่นแหละครับ
ค่ะ
ช่วยกระตุ้นการขายและก็ลดค่าใช้จ่ายกับประชาชนที่มาจับจ่ายซื้อของสำหรับการจัดงานพาณิชย์ออนทัวร์จังหวัดสงขลาครั้งที่สามบริเวณตลาดนัดรถไฟจะนะจะจัดจนถึงวันที่สิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ครับส่วนครั้งหน้าครั้งที่สี่เนี่ยจะจัดขึ้นที่หน้าพิพิธภัณฑ์อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
ก็ราคามันก็ขยับสูงขึ้นนะคะ ทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสงขลาของเรานะคะ เห็นว่าเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ ในช่วงนี้ ที่จะใช้มะนาวนะคะ มีความจำเป็นที่ต้องซื้อหามะนาวนะคะสำนักงานก็เลยเอามะนาวนะคะ ในราคาถูกเป็นพิเศษนะคะ ก็ตรงนี้ก็ขอเชิญชวนนะคะสำหรับคนที่ พ่อแม่พี่น้องที่เอาไปทำกับข้าวหรือจะเอาไปแกงหรือจะเอาไปทำอะไรนะคะ ขายให้กับพี่น้องประชาชนในราคาสี่ลูกสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ ต้องขอฝากไว้ด้วยนะคะ